สวัสดีค่ะ ยามค่ำมืดนะคะ น้องอ้วนเฮา ดีดแล้ว ดีดแล้ว เล่นกับควันค่ะ มีเสียง มีเสียงอีก มีเสียง มีเสียง มันก็เล่นควัน จะดึงดาวแล้ว มาอยู่แต่หม่องควัน ไฟเจ้าคือบ่ลุกอยู่ โอ้ สงสัยบอกพ่อมาดังไฟแน่ พ่อจ๋า ดังไฟเลยนี่ ควัน ควัน ว่าซั่น นักเลงคักเลย เล่นเอฟเฟกต์ เล่นเอฟเฟกต์ หนูเล่นคนเดียวครับ เฟี้ยวจังเลย คืออันนั้นบ่ได้ขยายนะ ส่ายตูด ส่ายตูด เออ ส่าย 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 ส่ายตูด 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 เออ ส่าย เออ ส่าย เออ ส่ายไป ซ้าย ขวา ซ้าย อ้าว ซ้าย ขวา ซ้าย เบิ่งคุณครูสอนบ่เฮ็ดดีปานนี้เด้ค่ะ <laughs> ซ้าย ขวา ซ้าย อ่ะ ส่ายตูดนำ ส่ายตูด หันหน้ามา หันหน้ามา ซ้าย ขวา ซ้าย เถียงอีก เถียงอีก เวลาคุณครูอยู่นี่บ่เฮ็ดดีเลย เอา เอา มา มา เอา เอา มือไปถืกอันหยัง เอา ส่ายตูด ส่ายตูด ส่ายตูดหน่อย ส่ายตูดให้เบิ่งแหน่ เอา ซ้าย ขวา ซ้าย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  ภาพซูมเอานะคะนี่ อาจจะไม่ชัดเจนนะคะนี่ ซูมก็ยากยากเด้ค่ะนี่ จักว่าเป็นหยังดอกโทรศัพท์แต่ละมื้อแต่ละเว็น มาโชว์ให้เบิ่งแหน่ เข้าเรียนพิเศษมีหยังแหน่น้อ ไฟลุกแล้ว ไฟลุกแล้ว เอาซ้ายขวาซ้าย เอาส่ายตูดหน่อย ส่ายตูด ส่ายหัว ส่ายตูดหน่อยเร็ว เอ้า เอาซ้ายขวาซ้าย จะดึงดาวแล้ว ซ้ายขวาซ้าย อ่ะเฮซ้ายขวาซ้าย เอาเฮซ้ายขวาซ้ายเบิ้ง เอาซ้ายขวาซ้ายให้ดูหน่อย มันยอมเห็ดเลย เอาหันตูดให้แล้ว ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายตูดซ้ายตูดหน่อย ซ้ายตูดเนี่ยเร็ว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  อันนั้นตูดบิดต้นไหม ซ้ายตูดให้เบิ่งในเร็วเร็วซ้ายหัวซ้ายตูดหน่อย เอาซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายขวาซ้าย วิชานี้เพิ่งเรียนนะคะ <laughs> เพิ่งเรียนเมื่อตอนเช้าสายๆเนี่ยนี่ แต่คุณครูว่าเอ้ยเวลาเข้าห้องเรียน เห็นกล้องนี่ เฮ็ดเล่นๆเนื้อหัวเวลาบ่เห็นกล้องนี่เฮ็ดดีคักเลย น้องช้างฉลาดมากเลยค่ะ เป็นยำเท่ามึง ขอกินแล้วขอกินแล้ว เขี้ยวเล็กๆนะคะนี่แต่เขี้ยวอ้วนข้างขวานี้ แนมเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าข้างขวานี้จะยาวกว่าข้างซ้ายค่ะ โยกขอกินแล้วพ่อจ๋าให้กินแล้ว ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆก่อนค่ะ นั่นอยู่ในนั่นก็มีตัวในนั่นนี่ ในตู้ยา นี่แผงเขียวๆ ดูมองมันลูกไส้ กินอย่างเดียวค่ะตอนนี้